รัฐบาลอนุทิน เตรียมเปิดเผยนโยบายสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของไทย วันที่ 29-30 กันยายนนี้ จะมีการประกาศนโยบายหลัก 5 กรอบ 15 นโยบาย ที่เตรียมส่งต่อให้สภาผู้แทนราษฎร โดยมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือการจัดประชามติเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับการยกเลิกข้อตกลงความเข้าใจทางการทูต MOU กับกัมพูชา ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจไม่ค่อยทราบมาก่อน แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือรัฐบาลได้กำหนดวันที่จะประกาศนโยบายไว้ ในช่วงวันสุดท้ายของปีงบประมาณ 2568 ด้วยเหตุผลที่ระบุว่ารัฐบาลมีเวลาทำงานเพียง 4 เดือน ซึ่งเป็นเพราะต้องเร่งดำเนินการแก้ปัญหาที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง และภูมิรัฐศาสตร์ การประกาศนโยบายครั้งนี้มีแนวโน้มที่จะสร้างการถกเถียงในวงการเพราะบางแนวทางอาจดูเหมือน เป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ท้าทายอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้รัฐบาลยังเตรียมจัดทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของประเทศ เนื้อหาของเอกสารนโยบายที่ส่งถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสื่อมวลชนมีเพียง 7 หน้า ไม่รวมภาคผนวก ซึ่งแตกต่างจากรัฐบาลที่ผ่านมาที่มีเนื้อหาจำนวนมากกว่าเนื่องจากรัฐบาล อนุทิน ต้องการสื่อสารนโยบายเร่งด่วนระยะกลาง และระยะยาวอย่างชัดเจน โดยนโยบายหลักที่รัฐบาลได้ระบุไว้แบ่งออกเป็น 5 ด้าน ดังนี้ ด้านเศรษฐกิจ นโยบายเพื่อสร้างรายได้ให้ประชาชน เช่นโครงการ คนละครึ่ง ลดค่าใช้จ่ายประจำวันปรับราคาสินค้าเกษตรสร้างโอกาส ให้ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และส่งเสริมพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเพิ่มรายได้ ด้านความมั่นคง แก้ปัญหาความขัดแย้งกับกัมพูชาผ่านการประชามติ พร้อมทั้งรักษาเขตแดนและสันติภาพชายแดนภาคใต้ ด้านสังคม ปราบปรามการพนันผิดกฎหมายรักษาความโปร่งใส ในกระบวนการทางการเมือง และต่อต้านการทุจริตอย่างเคร่งครัด ด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างระบบเตือนภัย ลดฝุ่นละออง PM 2.5 และผลักดันสังคมคาร์บอนต่ำเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ด้านการบริหารภาครัฐ เร่งปฏิรูปกฎหมายสร้างรัฐบาลดิจิทัล และปรับกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคต่อธุรกิจและประชาชน คำถามที่น่าคิดคือคุณคิดว่าแนวทางที่รัฐบาลเลือกจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่ หรือคุณเห็นด้วยกับการจัดประชามติเกี่ยวกับข้อตกลงกับกัมพูชาหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนช่องคำตอบด้านล่างเลย